สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคน เบิดสุหม่องสุบ่อนเด้อ <coughs> พบพ้อกับช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดภาพมาก็ เห็นบรรยากาศนี่แหละหน้าบ้านหน้าเฮือนเฮาพี่น้องเอ้ยติดถนนหนทางเนาะอันนี้ก็สิเป็นป้ายเมือง เซโนแหละหรือว่าเมืองอุทุมพรเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็ ครึ้มๆฝนเนี่ยคือฝนจะตกนี่แหละ หลายคู่หลายคนก็กำลังขมักเขม้นกัน ปักดำข้าวนาปีอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะส่วนว่าหลายคู่หลายคนหลายเจ้าก็แล้วไปนำแล้วก็มี คือซุมเฮานี่ก็แล้วไปแล้วเนาะ <coughs> สำหรับการปักดำนาปี ฤดูกาลปีนี้ ดำนานั้นแล้วไปแล้วเหลือแต่เก็บเกี่ยวพู้นแหละบัดนี้เก็บเกี่ยวผลผลิต เนาะ รอท่าอีกจักสามเดือนพู้นแหละเขาจังสิสุกก็ดิ
สามเดือน
สามเดือน
เดือนเก่งไหม
<coughs> ต้นไม้ใบหญ้าอันนี้คือ หมากลำไยเนาะ
ใช่ปนานเป็นหมา
เอ้อหมากลำไยอ่ะมันเป็นหมากลำไยตอนแม่นบ่
ต่อจ้าไฟฟ้า
<laughs> เอ้บางคำลุงหัวยิ้มเปื่อยๆเลยลุงเอ้ย บางคำลุง เอ้ยยิ้มยังไงนะโอ้ย ยิ้มใจยัง
เออนี่มองเรื่องนี้มัน
ดีใจพี่ชังวะ นี่มังม่วงนี่กำลังสิต่อยอดนี่แต่มีแมงไหม้มากัดก่อนเนี่ย เป็นตาสั่ง อืม มะม่วงแอปเปิลนะ
รู้ผลงานไก่เขียว
<coughs> บ่ได้เว้า
ตัก
เขี่ยเบิดแถวนั้นหลายคู่หลายคนก็บอกว่าเอาหมากทุเรียนหมากเงาะมาปลูกเด้อบาลอนเพิ่นว่า
มันมีเบี้ยมัน
อืม
เบี้ยมันมีมันก็แพง
อืมเบี้ยบ่มีว่าซั่น
เขาขายน่ะเบี้ยละแสน
ส่วนหลายก็สิมีแต่หมากม่วงเนาะในเฮือนเฮานี่ เน้นหนักคือหมากม่วงต้นลำไยก็ต้นหนึ่ง <laughs> เออต้นลำไยก็ต้นหนึ่ง
ต้นมังนาวสอง
เอ่อต้นหมากมี่ก็ต้นหนึ่งอ่ะหรือว่าต้นขนุนนั่นแหละ ขนุนมาเกิดก็มังหุงบัดนี้เนาะ อืม
ม่วงแอปเปิ้ล มาก็อยากเข้านำ
ไงเตือนน้ำลาย
น้ำลาย
บักหำ
เซ
น้ำลายที่นะ
นั่งลงไอ้หมอ
หวังนอนนั่งลง
ไหวไหวไหวลงไหมลงไหม
นั่งลงนั่งลง
สบายดีป่าลุง
มาทางใดนะเนาะบักหำลูกมาทางใดเนาะ
สบายดีพี่น้องบัสกุสุคนเนาะหำเนาะ สบายดีป่าลุงหรือยัง
สบายดีแล้ว
หำลุงเอ้ย
อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตามื้อนี้
เตี้ยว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 
สิวพี่น้องเอ้ยสิวแตกบ่าวบ่จักเรือแนวใด
โอ้ยสิสิมาบอกแตกบ่าว
หนู ซิวซิวซิวอยู่
สิวสิว
เออสิวสิวแตกหนุ่มบ่สิวเฒ่า
สิวแถวน้ำเนาะ
สิวเฒ่าบ่บังคำ
เว้า เว้าบ่อายบักหำแล้วเนาะหำ
สิวผู้บ่าวเฒ่าบ่ลูกบ่
อ่าเว้าบ่อายข่อยหลาย
อืมอืมอืม
หลับตา
เว้าบ่อายข่อยนะฮะเนาะ
อืมเป็นตาชังไงสบายดีลุงพี่พี่ดู สวัสดีครับลุงพี่พี่มาแล้ว
เอิ้นมากินข้าวเธอก็จะไปทางใด
อืม เออนอนนี่ฮะสวัสดีครับลุงพี่พี่ว่าซั่นกำลังรับชมอยู่บ่สิ
อืม
และตะวันคือกันสวัสดีสบายดีลุงพี่พี่
ไปดีมั้ย
สบายดีลุงพีพี
อืม
พิซซ่าเพิ่น
ก่อนอื่นก็สิมาขอบบุญขอบคุณขอบมกขอบใจลุงพี่พี่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
พิซซ่าลาว พิซซ่าลาวสิบพันกีบ
ลุงพี่พี่ ลุงพี่พี่น้องลุงกับแม่เอื้อรัดนี่แหละเนาะเพราะว่าเพิ่นมีศักดิ์เป็นรุ่นพี่เนาะเพิ่นเป็นรุ่นอ้ายเฮาล่ะอายุสี่สิบสอง
ลุง
สี่สิบสามปีเพิ่นว่าสำหรับเฮาก็สามสิบสี่ปีพี่น้องเอ้ย
อืมแม่นอยู่
ประมาณสามสิบสี่นี่แหละเนาะ
อันเรื่อง
ก็สิว่าสิบเจ็ด สิบแปดไปยันคนบ่เชื่อ
อ๋อ
อ่าก็สิว่าสิบเจ็ด สิบแปดไปยันบ่มีผู้เชื่อ ซาวปลายซะเนาะเออยันบ่มีผู้เชื่อเอาสักซาวปลาย
โอ้ เบิ่งลูกสาวหัวขวัญอย่างเงี้ย
ลูกสาวสิบเอ็ดปีบังคับลูกยังว่าควรพ่อบ่ลูกบ่ฮะบ่ยังว่าพ่อขี้ตัวติลูกบ่เชื่อบ่ยังพ่อขี้ตัวอืมอืมอืมปั้นทุบเอาได้นี่อืมอืมนี่มึงหัวก็มีแต่บาดแท้
บาทกับบาทจะคล้องอะไรเอามามือขู่
สิมาขอบคุณเพิ่นพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบใจเพิ่นฝากเงินมาอีกเนาะเป็นครั้งที่สอง
เอาแน่ แน่มึงยังบ่ครับ
เพิ่นฝากมาสองเถื่อแล้ว คนนี่น่ะบ่ได้
บ่ฮู้
บ่ได้รู้จักกันบ่เคยเห็นหน้าเนาะมีแต่เพิ่นมาคอมเมนต์ในช่อง YouTube ซื่อๆได้พี่น้องเอ้ยนะนี่ก็ลงไปอ่านหมดแล้วแหละในคอมเมนต์นี่ครับเพิ่นสิมาเมนต์จังหน่อยพี่ๆดอกเนาะก็อ่าตัวแทนสื่อเพิ่นก็สร้างคลิปพี่ๆเนาะบ่มีเฟซบ่มี ไลน์ เนาะมีแต่คุยกันทางกัน
YouTube
YouTube
คอมเมนต์
อืมขอบมกขอบใจ
แต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้เนาะ
ขอบมกขอบใจ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเนาะที่ฝากเงินมาให้
เพิ่นก็เป็นนั่นคนไทยนี่แหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าไปทำงานอยู่
ต่างประเทศ
ฝรั่งเศสเนาะอยู่ปารีสเพิ่นว่า
ปารีสบ่
อ่าอยู่ปารีสเนาะที่แรกซาไลว่าไปทำงานอยู่เกาหลีว่าซั่นเพิ่นฝากเงินมาช่วงดำนาน่ะก็
<laughs> เอาก็ เอาก็จำบ่ได้ห้าพัน
เพิ่นฝากเงินมา ห้าพัน แต่ที่จริงน่ะเพิ่นเว้าแต่เฮิงเลยได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นเว้าคอมเมนต์มาว่าสิฝากเงินจังซั่นจังซี่ขอเลขบัญชงบัญชีอะนะแต่เฮิงๆแล้วเฮาก็ฮักก็มาได้ช่วงดำนาเฮาก็คิดว่าเพิ่นเว้าอยู่ออกเว้าหยังหั้นนะก็เลย
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ทักมาทางเฟซเนาะ
อืมเพิ่นบ่ได้ทักมาของเฮาก็ให้เฟซเฮาไปเด้ให้เฟซเฮาไปเพิ่นก็บ่ทักมาเพิ่นฝากมาเที่ยทำอิฐก็ ห้าพัน ฝากมาล่าสุดนี่ว่าวันที่สามสิบนี่แหละเฮาก็ไปเอามามื้อวานนี้ หกพัน แต่ว่าเพิ่นฝากมาทำบุญนำรอบนี้นะรอบก่อนนี่ฝากมาให้ใช้ซื่อๆเพิ่นน่ะ
ทำบุญทำบุญวัดป่าบ่
รอบนี้เพิ่นฝากมาให้ทำบุญวัดป่าบ่ฮู้ว่าห้าร้อยหรือห้าพันเด้ออ้ายเด้อจะบอกมารายละเอียดหน่อยเด้อ ห้าร้อยบาทบ่หรือว่าห้าพันบาทเนาะสิเพราะว่ามื้อนี้เราสิได้ไปทำบุญ แต่ว่ามื้อนี้มันก็ครึ้มฝนแหละมื้อนี้สิไปกับลูกสาวมื้อนี้น่ะสิไปวัดป่าหั้นแหละอืมเดี๋ยวไปทำบุญ
จะบ่ลูกชายจะมานำติ
ให้เจ้าหั้นน่ะ บางคำลุงก็อยากไปติ
ทีละใหญ่ไป
<coughs> หึ บ่ลุงก็อยากไปซะบ่ ง่าง่า <laughs> เอ้
ไปดู
บ่ลุงก็อยากไปบ่ลุงบ่
เอามาตีน
เอ้
จับแต่บัด
จะมาตีนยังไม่ได้ร้อน
คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้ออ้ายเด้อ ว่าเป็นอ้ายแหละเนาะเพราะว่า <coughs> อ้ายฮักซะเออเป็นอ้ายฮักเป็นลุงของน้องลุงกับเอื้อยลัดเนาะ เงินก็เอามาหลายๆ หกพัน นี่ เงิน หกพัน นี่ อยู่ได้นี่แหละจำนวนเงิน หกพัน ก็
อืมตีตี
เพิ่นหักออกค่าธรรมเนียมก็
ตี
หนึ่งร้อยยี่สิบบาท เพราะว่าเขาหักค่าธรรมเนียมน่ะ พันหนึ่งยี่สิบบาทอยู่ที่น่ะ เขาหักค่าโอนเด้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราบ่มีบัญชีน่ะ คล้ายๆว่าเราบ่มีเลขบัญชีหั้นนะเนาะเขาก็หักค่าโอนเจ้าของบัญชีเขาน่ะ
ร้อยยี่สิบพุทธิหัง
เอา หกพัน นี่พันละยี่สิบเท่าใดซะ ห้าพันก็ร้อยหนึ่ง
แพง แพงเนาะ
เออ ก็ส่ำนั้นแหละ
แต่ว่าแต่ว่าอยู่ในเมืองนี่หมื่นละร้อย
ก็ขอบมกขอบใจเด้ออ้ายเด้อขอให้บุญกับนำสู่เจ้า แล้วก็ครอบครัวเจ้าแหละเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮง ขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณ
ใจกัน
<coughs> อยู่ดีมีแฮงตลอดปีตลอดไป
ขอบคุณหลายๆเด้อลุงฝากเงินมาให้
ให้มา หกพัน ก็ขอให้ได้กลับไป
บ่ปากตี
หกพัน ล้านพุ่นแหละเนาะร้อยเท่าพันเท่าเด้ออ้ายเด้อ <coughs>
อืม
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือให้สุขภาพเข้มแข็งเนาะอยู่ดีมีแฮงนั่นแหละ
ว่าลูกขอบคุณจ้ะ
เนาะ
เห็นบ่หำลุงขอบ
<coughs> บ่ให้เจ็บให้จนบ่ให้ขัดให้สนเนาะ ในหน้าที่การงานเนาะ <coughs> ให้มีแต่ความสุขความเจริญ เพิ่นว่าเมียเพิ่นน่ะมัก เพิ่นมัก เฮาสองคนว่าซั่นอืม มักแนวใดแปลว่าชื่นชอบมาแหละแต่ว่าฟังบ่รู้เรื่องเพิ่นว่าฟังบ่เข้าใจ
คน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 ประเทศอะไรบ่
บ่มีแฟนเป็นคนจีนว่าซั่น อ่ามีแฟนเป็นคนจีน
เออคนจีน
อ่าไอ้ผัวน่ะสิเป็นคนไทยเพิ่นน่ะเป็นแฟนน่ะเป็นคนจีนแต่ว่ามัก เนาะ คือเงินนี่ก็เพิ่นให้แม่เพิ่นหรือว่าอ้ายเพิ่นจัดการให้โอนมาให้พี่น้องอยู่ทางฝั่งไทยพี่แหละ แต่ว่า เพิ่นบ่ได้ติดต่อเนาะแล้วก็บอก <coughs> เพิ่นเพิ่นก็มีจุดประสงค์ของเพิ่นแล้วว่าหรือแนวใดบ่อยากออกสื่อออกเสียงบ่หรือว่าจั่งใดเราก็บ่รู้เนาะ <coughs> จั่งใดก็ตามพี่น้องเอ้ย ก็ได้รับมาแล้วเนาะก็ดีใจอืม เนาะบ่ครับลูกดีใจคันว่าเพิ่นฝากมา
ดีใจบ่หำลูกอื
เพิ่นฝากมาหาเพิ่นให้ไปทำบุญห้าร้อยส่วนที่เหลือก็สิเก็บไว้ใช้จ่ายในครอบครัวแหละซื้อนมซื้อหยังให้ลูกชายแหละแพมเพิร์ส
แพมเพิร์ด เขา
เนาะข้าว
เขากับแพงพี่น้องเอ้ย
แล้วก็
เนาะ เขาซิลี่เล็กอยู่บ้านเฮาฉบับแพงกระเดกกระโดดเนี่ยนี่นะ
ขอบคุญขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งเด้ออ้ายเด้อที่เข้ามา แบ่งเบาภาระเนาะในครอบครัวเรือนซานเฮาค่าใช้จ่ายทุกๆอย่างนั่นแหละว่าซั่นซะที่จำเป็นในครอบครัวซื้ออยู่ซื้อกินก็แม่นเพราะว่าบ่ได้ไปหาทางใดแล้วก็ช่วงนี้มันก็
ทุกอย่างมันของของใส่ของอยู่ของกินมันก็แพง
ช่วงนี้มัน มันหาของกินยากได้เพราะว่าเห็ดฮ้อนก็บ่ได้ออกของป่าของหยังก็มันยังบ่ออกไปน้อยช่วงนี้เนาะมีแต่หน่อไม้อืม
มันแห้งแล้ง
มันแห้งแล้งก็แม่นอยู่นี่มันแห้งแล้งฝนหาก็ตกเนาะ
แต่ว่าช่วงนี้ อยู่บ้านนนทางนะพอหาได้ เพราะว่าปูปลานาหนักนะ
อืม แม่นปัจจุบันโนนหังน่ะไปหาได้พี่น้องเอ้ยแต่มาอยู่พี่น่ะมันหาบ่ได้ กบเขียดนี่ก็ยังบ่มีเลยกบน้อยกบแน่นี่แฮ่งบ่ใกล้ซ้ำบ่เห็นบ่มี
บ่มีแล้วเพราะมันมันบ่มีน้ำฝนบ่ตก
เนาะ อืม
ปัจจุบันผัดไปหาเยื่องกบก็ได้ไปหาปูหาปลาก็ได้ สอนกุ้งสอนปลาก็ได้
เงินจำนวนนี่ก็ หลายได้พี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับเฮานี่มันหลายได้สำหรับคน ที่มีรายได้น้อยหรือว่าบ่มีรายได้เลยนะมันหลายได้พี่น้องเอ้ยส่ำนี้นะเนาะ แต่สำหรับผู้ที่เพิ่น ผู้ที่เพิ่นมีว่าซั่นซะ เออมันก็สิเป็นเงินส่วนน้อยสำหรับเขาเจ้าเนาะแต่สำหรับเฮานี่มันมากพอเด้อพี่น้องเอ้ย ห้าหกพัน บาทนี่เนาะ ถ้าตีเป็นเงินกีบก็ฮ้วย เกือบเท่าใดวะ ล้านสองล้านประมาณจะเข้าสามล้านพู้นเดะตอนนี้เนาะเพราะว่าเงินมันลงเด้เรตเงินมันอยู่ที่ พันหนึ่ง ต่อ สี่แสนห้าหมื่น เดี๋ยวนี้นะเขาตีราคาน่ะ สี่แสนห้าสิบพันกีบ
ในปั๊มน้ำมันในสี่แสนที่สุด
เออบ่คือตอนนั้น พันหนึ่ง ต่อ หกแสนน่ะ สองพัน บาทนี่ต่อล้านหนึ่งนะเมื่อก่อนน่ะ สองพัน บาทนี่ต่อล้านหนึ่ง สี่พัน นี่ก็สองล้าน แต่แต่มีแต่บอกเลยน่ะ สี่พัน บาทน่ะต่อหนึ่งล้านกีบเนาะเรตมันน่ะ
อืม
เออ
เพราะว่ามันพันละสามแสนสามแสนหาเนาะ
จังได๋ก็ตามเด้อขอให้บุญค้ำนำสู่อ้ายเอ้ยได้บุญนำกันถ้าเบิ่งคลิปเฮาสิไปถ่ายมื้อนี้แหละเนาะไปทำบุญนั่นแหละเฮาสิไปถ่ายเบิ่งดอกเนาะแต่เจ้าก็คอมเมนต์มาบอกเด้อว่า สรุปแล้วให้ทำห้าร้อยบาทหรือว่า ห้าพัน บาทกันแน่อ้ายเนาะเพราะว่าย้านเจ้าพิมพ์ผิดหั้นนะ เฮ็ดเจ้าพิมพ์มาน่ะมันห้าร้อยเนาะแต่ว่าเฮาก็ข้องใจเนาะก็อยากรู้ แบบว่ารายละเอียดมันสิได้สบายใจนะอ้ายเนาะทั้งสองฝั่งสองฝ่ายเนาะ คันว่า ห้าพัน เนาะก็สิไปทำให้ ห้าพัน เนาะคันว่าห้าร้อยก็สิไปทำให้ห้าร้อยหั้นนะประมาณนี้
อืม
มันบ่ยากดอกพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ยากอ้ายเอ้ยคันว่า ตามจุดประสงค์ของเจ้าแหละเพราะมันเป็นเงินของเจ้าเนาะก็ว่าทำเท่าใดก็เฮาก็ทำให้เท่านั้น
ว่า
หำ
อืม
อย่าดื้อเลยหำเอ้ย
โอเคจบคลิปไปส่ำนี้พี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณเบิด
แนมก็
ขอบคุณแม่น่ะดอน
ทุกผู้สุคนเนาะ
ขอบคุณลุงหลายๆเด้อจ้ะ
ขอบคุณลุงหลายๆเด้อที่ฝากเงินมา
ให้อยู่ดีมีแฮง
บางคำลุงก็คือกัน
ให้อยู่ดีมี
ร่ำรวยกว่า
ถ
แฮงร่ำรวยู
เก่า
กถูก
ร่ำรวยเนาะ แนมพี่
เพราะว่าเพิ่นหาก็ติดตามมาเฮาน่ะ ช่วงลูกชายได้หนึ่งเดือนว่าซั่น
โอ้
หาก็ติดตามนี่ได้ ช่วงน้องลุงหาก็ได้หนึ่งเดือนว่าซั่น อ่าเพิ่นติดตามเนาะ เนาะ
เออได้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 
ก็ขอบคุณขอบคุณเบิดสุขุสุคนนั่นแหละทั้ง เอฟ ซี ทั้งผู้เก่าผู้ใหม่เด้อแล้วก็สปอนเซอร์เฮาทั้งผู้เก่าผู้ใหม่นั่นแหละบ่ได้ลืม <coughs> บ่ได้ลืมบุญคุณทั้งผู้เก่าผู้ใหม่เด้อพี่น้องเด้อผู้ที่เคยสนับสนุนเข้ามาเนาะ เป็นเอื้อยอ้ายเป็นพ่อเป็นแม่เป็น ปู่ย่าตายายพ่อตู้แม่ตู้คือกันบ่ได้ลืมพี่น้องก็อยู่ในใจเฮานี่แหละเนาะบ่ได้ลืม <coughs> บ่เคยลืมผู้ใดดอกเฮาน่ะเนาะเวลาเป็นหวัดพี่น้องพ้นลงแล้วบ่จัก คนที่ถือหัวลูกชายได้นี่ ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อสำบายดีสบาย
โอ้ย โอ้ย